สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้ยายหน่อยพามาเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นบลูเบอร์รี่ไหมนู่นค่ะนู่น เอ้ยชัดไหมนู่นนะคะนู่นนู่นนะก็ นะโอเค ให้ดูพอประมาณนะคะยายหน่อยก็จะเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ พาเพื่อนๆมาเก็บบลูเบอร์รี่พาเข้าป่าหลังจากเลิกงานแล้วก็ อันนี้คือป่าบลูเบอร์รี่ค่ะเห็นไหมเห็นลูกบลูเบอร์รี่ไหมคะ ดูดูดูค่ะ มาเจอป่าบลูเบอร์รี่แล้วนะคะเดี๋ยวยายหน่อยจะพาเก็บนะคะ ไปค่ะ คุยนานไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้ ตะวันจะตกดินแล้วนะคะ ไปค่ะ เก็บบลูเบอร์รี่กับยายหน่อย นี่ค่ะ วิธีเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ ช้อนเอา ตอนนี้ตักให้ดูช้าๆก่อนค่ะ หน่อยก็ค่อย speed เร็วนะ ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันค่ะ ค่อยๆช้อนเอา นี่คืออุปกรณ์ค่ะ ถุงนี้ยายหน่อยเย็บเองนะคะ เย็บเองค่ะ เย็บเองเนี่ย เราตักค่ะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เอาช้อนเข้ามาอย่างเงี้ย ตักค่ะ นี่ ก็จะหาช้อนเอาเฉพาะลูกที่มันดำค่ะ เพราะว่า ยังไงล่ะ มันยังสุกไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ใจร้อนแล้วค่ะ มันก็สุกพอได้แล้วค่ะ พอได้แล้วล่ะ นะ ก็พอเลือกก็ได้นะ ตรงนี้ก็รู้ค่ะว่ามันมีอยู่ แต่ว่ามันก็ยัง ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะนี่เห็นไหมคะ ก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยว ลงไปนู่นแล้วยายหน่อยจะพาเดินลงไปข้างล่างค่ะ ไปกัน ไปกันว่าข้างล่างมันจะเป็นยังไง โอ้ครูก็ลงมาตั้งสามหน่วยพี่น้องเลย นะคะ ดู ไปหาตักเอาตรงไหนที่มันดำเยอะๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้ได้นะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม แบบนี้ได้นะคะ ค่อยๆตักเอา ตรงนี้ก็โอเคบลูเบอร์รี่สวยอยู่ค่ะ นี่ ก็ ไม่ไกลถนนเท่าไหร่ค่ะ ขึ้นไปแป๊บเดียวเองนะ ไม่ไกลถนนเท่าไหร่ นะ นี่ดำหมดทุกลูกอยู่ค่ะ มันก็ดำหมดอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาคนเดียวว่าคนเดียวแล้วพี่น้องนี่ โอ้โหตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยดูค่ะดู ดูดู ดูนะ ดูสวยมากเลยค่ะ ตักให้ดู อันนี้สุกทุกลูกนะคะเอาทุกเม็ดเลยเสียดาย นะเสียดาย เอาทุกเม็ดเลยสุกหมดแล้วนะคะ ไปประมาณนี้นะคะ ดูค่ะ ดูบลูเบอร์รี่เด้อพี่น้อง ดูค่ะ ดู ดู ยายหน่อยให้ดูช้าๆนะคะ ดูลูกบลูเบอร์รี่ป่านะคะ ดู ดูค่ะ ดู ดูค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โน่นค่ะ โน่น โน่น นี่นะ ดูค่ะ ดู ดู สุกได้ที่แล้วค่ะ ตรงนี้สุกได้ที่หมดเลย ตรงนี้เอาได้หมดเลยนะคะ ยายหน่อยสิตักให้เบิ่งเด้อพี่น้อง บลูเบอร์รี่กันค่ะ มันก็เน่าอยู่นะ มีเน่าอยู่นะ เขาไม่ได้เก็บทีละลูกนะคะ ถ้าเก็บทีละลูกมันไม่ทันกินหรอกค่ะ ต้องมาแบบนี้นะคะ ดูเนี่ย ต้องมาแหวกเอาในป่าแบบนี้ค่ะ สวย ตรงนี้สวยค่ะ สวย นะ ภูมิทัศน์ของประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ อันนี้คือป่าบลูเบอร์รี่นะคะ ก็ไม่ไกลจากถนนเท่าไหร่ ข้างบนนั้นก็จะเป็นถนนนะคะ เป็นถนน แต่ว่าปีนี้ ไอ้ที่มองเห็นนี่ค่ะ มองเห็นนี่ ปีนี้ก็จะไม่เท่าไหร่ค่ะ รู้สึกว่าบลูเบอร์รี่มันจะเสียนะ เสียอยู่ค่ะ มันก็เห็นไหม เนี่ย มันก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ว่าบางลูกก็สวย บางลูกก็อย่างว่าละค่ะ มันก็ธรรมดา เราก็ไปเลือกเอาเนาะพี่น้องเนาะ ยายหน่อยสิเก็บกันเด้อพี่น้อง คุณ ยาวไปนู่นค่ะ ยาวไปนู่นนะคะ ที่ยายหน่อยจะนั่งเก็บตอนนี้นะคะ ก็เทื่อสิฮอดค่ำก็สิได้อยู่ดอกค่ะ จักสองคุกะ ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นค่ะ แม่นเบิดละค่ะ ป่ามองเห็นยอดเหลืองๆ นี่ใช่หมดค่ะ เนี่ย น่ะ เห็นไหมนี่ มีลูกเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหม ก็จะมีเป็นบางกลุ่มบางป่านะคะ ก็เดินไกลพอสมควรนะ กว่าที่เราจะมาเจอป่าหนึ่งป่าหนึ่งเนี่ยนะ โอเคค่ะ ยายหน่อยจะเก็บกันเด้อพี่น้อง
ได้ที่แล้วค่ะ ตรงนี้สุกได้ที่หมดเลย
นี่บลูเบอร์รี่ที่ได้มาวันนี้ค่ะ เทผึ่งไว้ก่อนค่ะ เราจะได้เก็บได้ว่าลูกไหนมันเสีย มันจะได้ออกมาชัดๆ ไม่